สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับทางช่องปัญญาพระเครื่องมงคลใน EP ที่ 741 กันค่ะ พี่ๆกำลังรับชม EP ที่ 741 กันนะคะ วันนี้มีพระบ้านพระเก่าเก็บแท้ๆเดิมๆมาแบ่งปันให้กับพี่ๆได้รับชมกันทั้งหมด 20 รายการค่ะ หากวันนี้นะคะพี่ๆท่านใดสนใจศรัทธา อยากเช่าบูชารายการไหนนะคะ กติกาง่ายๆเลยนะคะ ให้พี่ๆแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยค่ะ หนูจะเขียนหมายเลขกำกับใต้องค์พระชัดเจนนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ อย่างเช่นรายการที่ 4 วันนี้นะคะ เป็นพิธีเททองและปลุกเสกนะคะ โดยพระครูภาวนาภิรัตน์หรือหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่จังหวัดระยองค่ะ ได้รับไปทั้งหมด 5 องค์เลยนะคะ เป็นของหลวงปู่ทิมค่ะพี่ๆ หรือท่านใดนะคะจะสนใจนะคะ หมายเลขที่ 7 นะคะ รายการนี้นะคะ เป็นองค์หล่อโบราณนะคะ ของหลวงพ่อพรหมค่ะพี่ๆ เป็นรูปเหมือนปั๊มหลวงพ่อพรหมพิมพ์เข่ากว้างนะคะ วัดช่องแคจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ ท่านจะได้รับองค์พระพร้อมใบประกาศไปเลยนะคะ ปิดให้ทันจองกันให้ทันค่ะ มีเพียงแค่1รายการเท่านั้น ท่านใดสนใจได้องค์ไหนไปในวันนี้นะคะ น้องขอแสดงความยินดีล่วงหน้าให้กับพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ หรือท่านใดจะสนใจหมายเลขที่ 13 นะคะ เป็นหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ รายการที่ 14 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยค่ะพี่ๆ วันนี้อยู่รับชมไปพร้อมๆกันเลยนะคะ อย่าเพิ่งรีบไปไหนนะคะ มีทั้งหมด 20 รายการเลยค่ะ สนใจหมายเลขไหนแจ้งปิดเป็นหมายเลขแล้วก็สายด่วนสายตรงมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 089 192 7153 089 192 7153 จัดส่งให้ฟรีครบทุกบ้านเลยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามาเริ่มรับชมกันที่หมายเลข1ค่ะ วันนี้นะคะ รายการที่1ค่ะพี่ๆขอเปิดด้วยสร้อยเส้นนี้เลยนะคะ ห้อยด้วยเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ พี่สร้อยเส้นนี้ เส้นยาวเลยนะคะนี่ค่ะ เป็นสร้อยเส้นยาวนะคะ เป็นลูกประคำนะคะพี่ตรงนี้เป็นลูกประคำนะคะ แล้วก็เป็นทองเหลืองนะคะ เป็นตะกรุดทองเหลืองลูกประคำค่ะสร้อยเส้นนี้สร้อยเส้นยาวเลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมด้วยนะคะ พี่เหรียญนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงค่ะ วัดเขาบันไดอิฐนะคะ เดี๋ยวให้พี่ๆได้ชมเหรียญกันชัดๆนะคะ นี่ค่ะเป็นเหรียญปี 03 นะคะ อายุท่าน 82 ปีนะคะ พระครูยานวิลาสหรือหลวงพ่อแดงนะคะ วัดเขาบันไดอิฐค่ะพี่ๆเหรียญสวยมากๆเลยนะคะ ได้สร้อยพร้อมเหรียญไปเลยนะคะ รายการนี้ค่ะ มีเพียงแค่1เส้นเท่านั้นนะคะ ท่านใดสนใจปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ ด้านหลังเหรียญนะคะ รอยจานยันอักขระท่านชัดค่ะ เส้นนี้ท่านใดรับนะคะ วันนี้ปล่อยแบ่งปันให้นะคะ พี่ๆเส้นนี้นะคะที่ 550 บาทเท่านั้นค่ะ เส้นนี้นะคะ 550 บาทเท่านั้นเลยนะคะ ปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะพี่ๆนี่ค่ะ ได้พร้อมเหรียญไปเลยนะคะ 550 บาทเท่านั้นค่ะน้องขออนุญาตเก็บสักครู่นะคะ ท่านใดรอชมหมายเลขไหนอยู่นะคะ เดี๋ยวน้องไล่ไปให้ครบทุกหมายเลขเลยนะคะพี่ๆหมายเลข1ผ่านไปแล้วนะคะ ต่อมาค่ะเป็นหมายเลข2ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นตะกรุดนะคะ มงคลนะคะของหลวงปู่เอี่ยมเนื้อทองแดงวัดสะพานสูงจังหวัดนนทบุรีค่ะ ประเภทเป็นพระเครื่องรางนะคะ ท่านจะได้รับนะคะ ตะกรุดดอกนี้พร้อมใบประกาศเกียรตินิยมฉบับนี้เลยนะคะพี่เป็นเนื้อทองแดงนะคะ ของหลวงปู่เอี่ยมค่ะ ท่านใดรับรายการนี้ปล่อยให้เลยที่550 บาทค่ะ550 บาทเท่านั้นเลยนะคะพี่รายการนี้นะคะเป็นตะกรุดนะคะ ตรงนี้เป็นทองแดงนะคะพี่ๆถักเชือกเดิมๆเลยนะคะ หัวตะกรุดท่านครบเลยนะคะนี่ค่ะ เป็นของหลวงปู่เอี่ยมนะคะ พันเกลียวได้งดงามเลยนะคะพี่แล้วก็เป็นถักเชือกเดิมๆเลยนะคะ ได้รับตะกรุดพร้อมใบประกาศไปเลยนะคะพี่ด้านหลังค่ะ เป็นชมรมพระเครื่องเมืองสยามนะคะ ท่านใดสนใจดอกนี้นะคะ วันนี้ปล่อยแบ่งปันให้ที่550 บาทเท่านั้นค่ะ550 บาทพร้อมส่งนะคะ ต่อมาค่ะเป็นหมายเลข3ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นพระขุนแผนพงพรายนะคะ ของหลวงปู่ทิมอิสริโกวัดระหารไร่จังหวัดระยองค่ะ เป็นขุนแผนนะคะห้าเหลี่ยมนะคะพี่ๆ นี่ค่ะเนื้อหามวลสารดีเลยนะคะ พี่ดูนะคะ ผิวพระเดิมๆองค์สภาพสวยสมบูรณ์เลยนะคะ พร้อมกล่องค่ะ พี่ๆจะได้รับองค์พระพร้อมกล่องเลยนะคะ ปล่อยแบ่งปันนะคะ วันนี้ที่400 บาทค่ะ400 บาทเท่านั้นเลยนะคะพี่ๆด้านหลังนะคะ ฝั่งพระนาคปกนะคะ2องค์ค่ะ มีตะกรุด4ดอกนะคะพี่แล้วก็ฝั่งพระปิดตาหลวงปู่ทิมนะคะ หากันยากนะคะพี่ๆให้ทันกันนะคะ รายการนี้ท่านใดรับวันนี้ไม่รอช้านะคะ400 บาทเท่านั้นค่ะ ต่อมาค่ะเป็นหมายเลข4ค่ะพี่ๆรายการนี้นะคะ เป็นเททองและปลุกเสกโดยพระครูภาวนาภิรัตน์หลวงปู่ทิมวัดระหารไร่จังหวัดระยองหน้ากล่องท่านอักขระไว้ท่านชัดนะคะ พี่จะได้รับไปเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ ทั้งหมด5องค์ด้วยกันค่ะ เป็นรวมพุทธคุณของหลวงปู่ทิมนะคะ มีเป็นรูปหล่อลอยองค์นะคะ ของหลวงปู่ทิมค่ะ พระกิ่งชัยวัดหลวงปู่ทิมนะคะหนุมานหลวงปู่ทิมค่ะ แล้วก็ปิดตานะคะ ยันยุ่งหลวงปู่ทิมค่ะ สังกระจายหลวงปู่ทิมนะคะ ท่านใดรับรายการนี้นะคะ ปล่อยให้เลยที่450 บาทค่ะ450 บาทเท่านั้นเลยนะคะ พี่จะได้รับไปเลยนะคะ ทั้งหมด5องค์ด้วยกันค่ะ เนี่ยเป็นเนื้อตะกั่วนะคะพี่ๆสวยมากๆเลยนะคะ ปลายฐานนะคะ องค์สวยค่ะได้รับทั้งหมด5องค์ของหลวงปู่ทิมนะคะ ท่านได้รับ450 บาทเท่านั้นค่ะ หมายเลข4นะคะ ต่อมาค่ะเป็นหมายเลข5ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นของหลวงพ่อเงินค่ะ วัดบางคลานจังหวัดพิจิตรนะคะพี่ๆพร้อมเลี่ยมเลยนะคะ พิมพ์นี้เป็นพิมพ์นิยมเช่นกันนะคะ ท่านใดที่ไม่ทันใน EP ก่อนๆนะคะ นี่ค่ะ หน้าตาองค์พระท่านชัดพร้อมเลี่ยมเลยนะคะ แบ่งปันให้ที่400 บาทค่ะ 400 บาทเท่านั้นเลยนะคะ รายการนี้นะคะ หลวงพ่อเงินบางคลานพิจิตรนะคะพี่ๆได้รับองค์พระไม่พอองค์นี้พร้อมเลี่ยมนะคะ พี่ได้ไปนะคะขึ้นคอบูชาได้สวยๆเลยค่ะ รายการนี้ค่ะ แบ่งปันกันไปนะคะ ให้ท่านได้เช่าบูชาได้เก็บกันนะคะเลี่ยมกันน้ำเลยนะคะพี่400 บาทค่ะ ต่อมาค่ะเป็นหมายเลข6ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นของหลวงพ่อเงินวัดบางคลานเช่นกันนะคะ องค์นี้เรียกกันว่าเป็นจอบเล็กนะคะพี่ๆจอบเล็กของหลวงพ่อเงินค่ะ ท่านใดรับจอบเล็กรายการนี้น้องปล่อยให้เลยที่350 บาทพอค่ะพี่ๆ350 บาทพอนะคะ เฉพาะวันนี้ EP นี้เท่านั้นนะคะ ท่านใดเข้ามารับชมถือว่าโชคดีมากๆเลยนะคะ รายการนี้น้องปล่อยแบ่งปันให้เลยที่350 บาทเท่านั้นนะคะพี่ๆนี่ค่ะ350 บาทนะคะ ต่อมาค่ะเป็นหมายเลข7ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นของหลวงพ่อพรหมนะคะพี่รูปเหมือนปั๊มหลวงพ่อพรหมนะคะ พิมพ์เขากว้างค่ะ หลังเต็มปี 2516 วัดช่องแคจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ สวยสมกับได้รับรางวัลแน่นอนค่ะพี่เนี่ยค่ะได้รับองค์พระพร้อมใบประกาศไปเลยนะคะ หลวงพ่อพรหมใต้ฐานนะคะ ตัวหนังสืออักขระท่านชัดค่ะ ท่านใดรับรายการนี้แบ่งปันให้ที่550 บาทค่ะ550 บาทเท่านั้นเลยนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะนี่ค่ะ ด้านหลังนะคะอักขระไว้ว่าวัดช่องแคนะคะ สวยมากๆค่ะพี่550 บาทเท่านั้นนะคะ ท่านใดมีเส้นมีสายมีมุมไปต่อได้น้องยินดีมากๆเลยนะคะ วันนี้แบ่งปันให้พี่ๆนะคะ ต่อมาค่ะมากันที่หมายเลข8ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นของหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคเช่นกันนะคะพี่องค์นี้นะคะ พร้อมเลี่ยมค่ะ เจ้าของเดิมเขานำไปเลี่ยมเก็บผิวองค์พระให้เลยนะคะ นี่ค่ะเป็นองค์หล่อทองเหลืองนะคะ สวยไม่แพ้กันค่ะท่านใดศรัทธาหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคจังหวัดนครสวรรค์นะคะ องค์นี้ท่านใดรับนะคะ ปล่อยแบ่งปันให้เลยนะคะที่400 บาทเท่านั้นค่ะ400 บาทค่ะพี่องค์นี้พร้อมเลี่ยมเลยนะคะ ได้ไปบูชาขึ้นคอได้สวยๆค่ะพี่ๆเก็บให้ลูกให้หลานได้เลยนะคะเนี่ยค่ะให้เป็นของขวัญฝากผู้หลักผู้ใหญ่ที่ท่านเคารพรักได้เลยนะคะ องค์นี้พร้อมเลี่ยมเลยนะคะ สวยจริงๆค่ะ400 บาทเท่านั้นจัดส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะ ต่อมาค่ะเป็นหมายเลข9ค่ะ องค์นี้นะคะเป็นพระผงของขวัญค่ะหรือหลวงพ่อสดนะคะพี่ๆปากน้ำนะคะ พระผงของขวัญรุ่นหนึ่งนะคะ พร้อมเลี่ยมค่ะปล่อยที่400 บาทค่ะ400 บาทเท่านั้นเลยนะคะ รายการนี้นะคะ ด้านหลังนะคะ เป็นพระเนื้อผงรอยจานยันอักขระท่านเต็มพร้อมเลี่ยมเลยนะคะ ท่านใดสนใจหมายเลขนี้นะคะ วันนี้ปล่อยแบ่งปันนะคะ400 บาทเท่านั้นค่ะพี่ดูพร้อมเลี่ยมนะคะ สวยมากๆค่ะ400 บาทค่ะ ต่อมาค่ะเป็นหมายเลขที่10ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อผางนะคะวัดอุดมคงคาคีรีเขตนะคะพี่เนื้อทองแดงรมดำนะคะ เหรียญพ่อผางนะคะรายการนี้ปี12ค่ะเหรียญพ่อผางปี12ท่านใดรับนะคะวันนี้พิเศษให้เลย350 บาทค่ะ350 บาทเท่านั้นเลยนะคะพี่เนื้อทองแดงรมดำนะคะมาพร้อมเลี่ยมกันน้ำเลยนะคะ350 บาทค่ะต่อมาค่ะมากันที่หมายเลข11ค่ะรายการนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อทบนะคะพี่ดูหน้าเหรียญนะคะ บล็อกคมๆชัดๆเลยนะคะลายเส้นคมค่ะพี่ดูคิ้วโค้งนะคะงดงามค่ะหน้าตาไม่สึกไม่มีรอยขีดข่วนใดทั้งสิ้นนะคะพร้อมเลี่ยมกันน้ำท่านใดรับนะคะ350 บาทพอค่ะพี่ๆ350 บาทนะคะปล่อยแบ่งปันกันไปนะคะจะสิ้นปีแล้วนะคะท่านใดนะคะตามหาตามเก็บพระนะคะพี่ๆสะสมนะคะไม่พลาดนะคะนี่ค่ะ เมืองเพชรบูรณ์นะคะหลวงพ่อทบรายการนี้พร้อมเลี่ยมค่ะพี่เป็นเลี่ยมกันน้ำเลยนะคะวันนี้แบ่งปันที่350 บาทค่ะ ต่อมาค่ะมาที่รายการที่12นะคะองค์นี้นะคะเป็นเขี้ยวเสือของหลวงพ่อปานวัดคลองด่านนะคะมาพร้อมเลี่ยมกระเช้าค่ะพี่ๆนี่ค่ะเลี่ยมจับกระเช้าใต้ฐานนะคะ กระเช้าเป็นเงินเก่านะคะท่านใดรับวันนี้พิเศษให้เลย350 บาทค่ะ350 บาทเท่านั้นเลยนะคะพี่นี่ค่ะดูใต้ฐานนะคะ ใต้ฐานจะเลี่ยมเงินเต็มเลยนะคะเป็นเขี้ยวเสือหลวงพ่อปานวัดคลองด่านค่ะ องค์จริงงดงามนะคะพี่ๆรับประกันได้ของสวยตรงตามคลิปวิดีโอแน่นอนค่ะเดินทางมาเป็นหลายร้อยกว่า EP แล้วนะคะนี่ค่ะท่านใดรับนะคะ350 บาทค่ะต่อมาค่ะเป็นหมายเลขที่13ค่ะองค์นี้นะคะเป็นของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะ เป็นเหรียญแล้วก็พร้อมเลี่ยมเลยนะคะพี่ ท่านใดสนใจนะคะปล่อยแบ่งปันที่400 บาทค่ะ400 บาทนะคะเป็นเหรียญธรรมขันธ์นะคะของหลวงพ่อเดิมค่ะ สวยนะคะพี่ๆนี่ค่ะ องค์นี้องค์งามหน้าตาท่านชัดท่านใดสนใจโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะคะ วัดหนองโพนะคะพี่ๆหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพรายการนี้น้องปล่อยให้เลยที่400 บาทเท่านั้นเลยนะคะ400 บาทพร้อมส่งค่ะ ต่อมาค่ะเป็นหมายเลขที่14ค่ะรายการนี้นะคะเป็นเหรียญที่ระลึกของหลวงพ่อกวยชุตินุทโรนะคะเป็นเหรียญปี04ค่ะพี่ๆจะได้รับพร้อมกล่องหน้ากล่องท่านอักขระไว้ชัดเจนนะคะพี่ๆสังเกตนะคะรอยจานค่ะนี่ค่ะเห็นรอยจานกันไหมคะรอยจานบนเหรียญสวยงามมากๆเลยนะคะรอยจานยันอักขระท่านชัดค่ะดูได้ด้วยตาเปล่าได้เลยนะคะพี่ๆเหรียญพ่อกวยรายการนี้ท่านใดรับขอปล่อยแบ่งปันที่450 บาทค่ะ450 บาทเท่านั้นเลยนะคะพี่ๆเก็บกันให้ทันนะคะ1เหรียญเท่านั้นนะคะท่านใดศรัทธานะคะด้านหลังเป็นหลังเต็มเลยนะคะ วันนี้ปล่อยแบ่งปันที่450 บาทเท่านั้นค่ะ ต่อมาค่ะเป็นหมายเลขที่ 15 นะคะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญเจริญพรบนของหลวงปู่ทิมค่ะ เนื้อทองแดงรมดำนะคะพี่เลี่ยมกรอบลงยานะคะ มีอักษรคำว่าทิมนะคะพี่ๆสวยมากๆเลยนะคะ ปี 17 ค่ะ ท่านได้รับนะคะ 400 บาทพอค่ะพี่ๆ400 บาทเท่านั้นท่านจะได้รับเหรียญไม่พอองค์นี้พร้อมเลี่ยมเลยนะคะ ด้านหลังเป็นหลังยัน5ค่ะ ที่ระลึกสร้างศาลาการเปลือยนะคะ วัดระหารไร่จังหวัดระยองค่ะ 400 บาทเท่านั้นนะคะ ต่อมาค่ะเป็นหมายเลขที่ 16 ค่ะ องค์นี้นะคะเป็นเหรียญเสมาของหลวงปู่ทิมนะคะพี่ๆด้านบนนะคะเป็นอักษรแล้วก็ลงยาสีแดงค่ะเหรียญเสมาท่านใดสนใจนะคะ ลูกศิษย์ลูกหาหลวงปู่ทิมท่านเยอะพร้อมเลี่ยมนะคะ วันนี้ไม่รอช้าค่ะ ขอไปกันต่อเลยนะคะพี่องค์นี้แบ่งปันที่ 400 บาทค่ะ 400 บาทเท่านั้นนะคะ พี่ๆดูค่ะเลี่ยมให้หนาๆเลยนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ไม่ต้องไปเสียเวลาเลี่ยมหรือเสียค่าเลี่ยมเลยนะคะพี่องค์นี้ได้รับไปนะคะ บูชาได้เลยค่ะ ด้านหลังเป็นหลังยัน5นะคะเหรียญปี 18 ค่ะ ต่อมาค่ะเป็นหมายเลขที่ 17 ค่ะ องค์นี้นะคะเป็นเหรียญของหลวงพ่อเกษมเขมโกสุสานไตรรักษ์จังหวัดลำปางนะคะเหรียญปี 18 ค่ะพี่ๆหลวงพ่อเกษมนะคะ ท่านใดสนใจนะคะนี่ค่ะ พี่ๆดูดวงตาจมูกท่านโด่งไม่บี้ใดๆทั้งสิ้นนะคะ ใบหูท่านชัดค่ะ นี่ค่ะเหรียญสวยนะคะ ท่านใดรับนะคะค่ายสุรศักดิ์มนตรีสร้างนะคะมณฑลทหารบกที่ 7 ค่ะ องค์นี้น้องปล่อยให้เลยนะคะพี่ๆที่ 400 บาทค่ะ 400 บาทเท่านั้นเลยนะคะ เหรียญปี 18 ของหลวงพ่อเกษมค่ะ ต่อมาค่ะเป็นหมายเลขที่ 18 ค่ะ องค์นี้นะคะพี่ๆเป็นหลวงพ่อทวดวัดช้างให้จังหวัดปัตตานีนะคะ เป็นฐานบัวรอบนะคะพี่ๆนี่ค่ะ ฐานบัวรอบ2ชั้นนะคะ งดงามจริงๆค่ะ ฐานบัวรอบ2ชั้นนะคะ พร้อมเลี่ยมค่ะพี่ดูนะคะ พร้อมเลี่ยมเลยนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ด้านข้างค่ะ เลี่ยมให้หนาๆเลยนะคะ นี่ค่ะ เป็นฐานบัวรอบนะคะ องค์นี้ท่านได้รับปล่อยให้ที่ 450 บาทค่ะ 450 บาทเท่านั้นเลยนะคะพี่ๆปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ ต่อมาค่ะเป็นหมายเลขที่ 19 ค่ะ องค์นี้นะคะเป็นเหรียญเรียกกันว่าเป็นเหรียญพุทธคุณซ้อนนะคะ พระครูวิสัยโสพลหลวงปู่ทิมนะคะ และก็เป็นหลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะคะพี่ๆหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะนี่ค่ะเหรียญเป็นเนื้ออัลปาก้างามจริงๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะดูมุมไหนเหรียญสวยค่ะพี่ๆจมูกท่านโด่งๆนะคะ ใบหน้าท่านชัดนะคะ ลายเส้นคมค่ะ นี่ค่ะเหรียญพุทธคุณซ้อนมาพร้อมเลี่ยมกรอบลงยานะคะ พร้อมหูห่วงเลยนะคะพี่ๆด้านหลังนะคะ เป็นสถูปของหลวงพ่อทวดค่ะ องค์นี้นะคะน้องขอปล่อยแบ่งปันนะคะพี่ๆที่ 550 บาทนะคะ 550 บาทนะคะพี่รายการนี้นะคะ ท่านใดได้ไปน้องขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ ต่อมาค่ะเป็นหมายเลขที่ 20 ค่ะ รายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ ขอปิดท้ายด้วยเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมรายการนี้นะคะพี่มาพร้อมเลี่ยมฝังพลอยเลยนะคะนี่ค่ะ ให้พี่ๆดูนะคะ เป็นเลี่ยมฝังพลอยงดงามเลยนะคะ ท่านใดรับรายการนี้นะคะ น้องขอปล่อยแบ่งปันให้ที่ 400 บาทเท่านั้นค่ะ 400 บาทเท่านั้นเลยนะคะพี่ๆปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ เป็นเหรียญลาภผลพูนทวีนะคะ เหรียญพ่อคงค่ะลาภผลทวีนะคะ มาพร้อมเลี่ยมพร้อมห่วงห่วงเลยนะคะ 400 บาทค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องปัญญา หากท่านรับชมคลิปวิดีโอจบแล้วนะคะ วันนี้สนใจศรัทธาอยากเช่าบูชารายการไหน ให้พี่ๆแจ้งปิดเป็นหมายเลข แล้วก็สายด่วนสายตรงมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0891927153 0891927153 จัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีครบทุกบ้านเลยนะคะ ท่านใดได้องค์ไหนไปในวันนี้น้องขอแสดงความยินดีล่วงหน้าให้กับพี่ๆเลยนะคะ ไม่ควรปล่อยให้หลุดไม่พลาดกันนะคะพี่ๆฝากกดไลค์กดติดตามช่องปัญญาไว้ด้วยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ